สวัสดีค่ะ เราชื่อ MEII•JIN นะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ย สมัยที่เราเพิ่งเข้ามหาลัยปีหนึ่ง เราเองก็ยังรู้จักเพื่อนไม่เยอะ ก็เลยมีกลุ่มแก๊งเนี่ย แบบว่าประมาณไม่กี่คนน่ะ เออ เสนอกันว่าเราจะจัดกิจกรรมเล่นห่านหันเป็ดกันไหม
เราว่านะ ชวนเพื่อนๆมาเล่นเกมกระชับความสัมพันธ์กันดีกว่า อืม เห็นด้วย เห็นด้วย เห็นด้วยครับ
เราขอตั้งชื่อหัวโจกคนนี้ว่า เอ นะคะ คือ เอ เนี่ยเป็นคนที่อัธยาศัยดีมาก ทุกคนที่มาเนี่ยก็คือรู้จักคนนี้ก่อนเลย เป็นเหมือนแบบ เป็นเหมือนสสอ่ะ เออ รู้จัก รู้จักคนหมด เออ แล้วก็เพื่อนๆก็แบบ เออ ชอบเขาอะไรอย่างงี้ ก็เลยมาเล่น ได้มาเล่นเกมห่านหันเป็ดด้วยกัน ตาแรกที่เราเล่นเนี่ย เราก็ไปเจอกับอีกคนนึง ขอสมมุติชื่อว่า วี ซึ่ง วี เนี่ย เราเจอตอนเรียนปรับพื้นฐานภาษาญี่ปุ่น แล้ว วี เป็นคนที่เก่งมาก แบบพูดญี่ปุ่นคล่องมาก ตอนนั้นเขาน่าจะได้ เอ็น สาม อยู่แล้วอะ อืม แล้วก็ เออ พอ พอเราเจอเขาในเกมก็เลยแบบ
เอ้ย หวัดดีวี เราชื่อ MEII•JIN นะ ปีหนึ่งเป็นไงบ้างหรอ
แล้วก็ปาด ปาดแบบ ปาดเปรต อืม
โอ้โห สุดยอดแห่งการละลายพฤติกรรมไอ้เวรนี่
แล้วหลังจากนั้นก็คือ เรา เราสบถคำหยาบใส่เลยอะ ตอนที่สองค่ะ เราก็ได้เป็นฆาตกรคู่กับ เอ แล้วก็เป็นคู่รักด้วย แล้วตอนนั้นเราได้ทำสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดก็คือ เราทำการฆ่าต่อหน้าคู่รักของเรา เพราะเรารู้ว่าคู่รักของเราอ่ะ เขาจะไม่แจ้งให้คนอื่นรู้อยู่แล้วว่าเราฆ่า บังเอิญ เอ เดินผ่านมา เอ นึกว่าแบบ
ชึบชึบ ว้าว เก่งมากครับที่รัก
อ่า เมจินต้องอยากให้เรา double kill แน่ๆ
เออ เอ๊ะ คือว่านี่น่ะเป็นแฟน
ตายซะ
เราเอง
อืม ตามนั้น แล้วก็ตาต่อๆไปค่ะ ไม่รู้ทำไม คือมีหลายๆคนที่แบบว่าไม่เคยรู้จักเราเลย ก็คือรู้จักแค่ เอ แต่ว่าเหมือนพออยู่ในเกมเราเหมือนมีรัศมีเหยื่อ รัศมีอะไรบางอย่าง ทุกคนปาดเราหมดเลย ปาดเราคนแรก คือประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเกมเนี่ย เราจะตายเป็นคนแรก ใดๆก็ตามนะคะ จากการไลฟ์พฤติกรรมนี้เนี่ย ก็เลยได้สนิทกับเพื่อนในคณะมากขึ้นเนอะ ก็แบบจิกเปียกันไปอะไรอย่างนี้